กินแล้วพี่น้อง กินยำ
เอิ้นไปอีบาบ่อีโอชู
เออเขาตัวไอ้ผู้หญิงกินเบิดจิพุ่นอ่ะ
จ้ะ
สิมากบ่มากเขาก็เรียนที่
มาบ่มาแต่เรียงหนึงของเขา
เอิ้นมันในดามเอิ้นพวกนิดหน่อยพวกนั้น
เห็นเห็นเพิ่น
โอเคพวกไหน
รัก
มันไปใส่
ไปเลาะเลยเลาะล่อง
เลาะหยังแต่ย่าบอกมันเอื้อนอีก
มันบ่มากปัน
ใช้ระเบียร์
นั่นนั่งนั่งต่อยได้ไหม
เจ้าของกินหรือเปล่าแก้วแก้ว
ไว้ไอ้น้ามันกินอยู่บ่แม่นบ่
มันเผ็ด
นั่งน้ำไปเอาอยู่
เดี๋ยวให้หน่อย
เห็นที่โป้ง
ล้าง
อะไร
เดี๋ยวหน่อย
ใครเยอะอีก
ซักผ้าอยู่ว่าซั่นแต่ว่าซักเลยจังมา
ป๋าไว้แล้วก็ยังมากก็ได้
กินก่อน
กินก่อนนะ
เฮ้ยหน่อยอยู่เฮียน
โอ้ยยายน้อยจะอดนะเทศ
เพิ่นก็บ่ได้ยินเดี๋ยวเพิ่นขันมันขันเฮียนนี่หน่อย
ไม่เอามา
ฮะ
พูดเอานี่
ไม่แล้วพี่น้องกินยำน้ำกันกระเทียมดอง
แม่กินลงทำอย่าง
มาอย่างนี่ก็กินบ่ได้
เอาขวดเย็น
เบียร์
ขวดบ่เย็นเอาไป
กินบ่ได้
หือ
นี่ก็ได้
กินอารมณ์อะไรบ่
กินมันก็ดีแน่นะเอ้ยไปหาหมอเลย
กินยังบอก
น้ำเขียวเต็ม
เนี่ยแล้วอย่าได้กูกินเลยในมือนั่นอยู่อัน
เด้อน้ำพักพักน้ำ
มึงตายตาย
อืมก็มีอยู่
ไอ้เนี่ยย่าไปหาหมอเลยแล้วเนี่ยกินมั้งเนี่ย
เดียวเราเป็นความดัน
ไม่แย่งเลย
บ่ได้ลอก
มาเอาอีก
เข้าหรอมันเผ็ด
จานมันนึงกับเขา
อะไรเลยเล่า
มามาพี่มาพี่เอาแก้วมา
เอาเหรอ
จานมันกินเอาได้เลย
ว่าบักอยาก
เลี้ยงมาตามดาว
เกิดเป็นมือมีแต่เมาเขาเว้าจนว่าลืม
อ่ะทายมายายกำลังอยู่แก้วเบียร์
จ้ายกเบียร์จ้านั่น
เขาสั่ง
โอ้
ของมากเนาะ
มากมากกันละมึง
เอานี่แก้ว
มึงว่าเมา
เมาแล้วก็ไปห้อนแอวมื้อแรง
ตัวนี้
ปีหนึงมวนเธอหนึงจ้าพี่น้องอืม
เขาไม่ตานเรา
โอ้ยมันสร้างอย่างไรหรอกมวน
ว่า
เนาะ
มาใกล้
โอ้แต่มึงมาเบิ่งได้เลยไปเต่าจน
เราบ่ซื้อ
เราไว้ให้อย่างยากไปแล้วลองเบิดมือ
แล้วก็นอนรับ
ห้องห้องห้องตู้หลอนตู้หลอน
เมาดี
ตู้กายไปไหนไป
อยู่นานแล้ว
ไม่
แล้วก็เข้ามา
บัก
แซ่บอยู่เผ็ดคักเผ็ดแดง
แซ่บอยู่ทั้งเพชรทั้งแซ่บจ้าเพิ่นว่า
เผ็ดด้วยแบบพริก ไม่ใส่ถุงน่ะบอกถุงที่ว่าเศร้า
มาเอา นอนเป็นหมูหมาเกือบที่เขา
เสียบ่เท่าจะว่า
ก็กินน้ำกันจ้า
เอาก็บอกกินละ
กินอยู่ดิเดี๋ยว
สาวบอแลเลียว
กินอยู่ไหนของเสีย
สร้าง
กระซังกระซัง
เดี๋ยวบัด
ชีวิตเกิดมา
งามผม
ตามภาษาของคนห้าห้า
เอาเลยไหม เอาบ่
ปากแก้วบางบางผสมแก้มนางดอกเด้อขี่